อาตมาอธิบายธรรมะมาในปางนี้ชาตินี้เนี่ย เป็นการเอาโลกุตตรธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสถาปนาลงไปในโลกที่เสื่อมจากโลกุตระ เสื่อมจากธรรมะพระพุทธเจ้าไปหมดสิ้นแล้ว ก็ขอยืนยันว่าอาตมาเป็นโพธิ อาตมาเป็นลูกพระพุทธเจ้าอาตมาเป็นพระบุตรจริงๆ
อืม
เป็นพระบุตรที่เป็นสารีปุตโตเป็นสารีบุตร ที่นำเอาทั้งธรรมานุสัทธานุสารี ที่นำเอาทั้งสัตวิธรรมานุสารี สาระที่เป็นทั้งศรัทธาเป็นทั้ง ธรรมะเป็นทั้งปัญญา เอามากระจายเอามาเสนอครบบริบูรณ์ถ้วนสิ้นเป็นอุปโตภาค ที่จริงอาตมาเป็นปัญญาวิมุตติก่อนแล้ว
ครับ
อุปโตภาคนั้น ก็พูดกับคุณนะ
อ่า
พูดกับคุณเพราะคุณสายเจโตคุณจะช้ากว่าอาตมา อย่างนี้เป็นต้น นะเพราะผู้ที่ยังช้าอยู่ขณะนี้นะอาตมาสงสารสงสาร ไปหลงอยู่ในวิปัสสนูปกิเลส นะวิปัสสนูปกิเลสมีอะไรบ้าง
ครับ ก็แสงสว่าง
โอภาส
ครับ
วิปัสสนูปกิเลสเท่าไหร่เก้าใช่ไหม
สิบครับ
ฮะ
สิบมีสิบอย่าง
สิบอย่างเหรอ
ครับ
วิปัสสนูปกิเลส
ก็ ผมทบทวนให้ก็ได้ครับ
เอา
ข้อที่หนึ่งก็คือมีโอภาสเป็นแสงสว่าง หลงแสงไปอย่างนั้นนะครับ ข้อสองก็หลงไปในเชิงมีความอย่างรู้มีญาณ ข้อที่สามก็หลงไปกับปิติ ความอิ่มใจนะครับ เดี๋ยวพอท่านเจอแล้ว <laughs> นี่มันพอท่านอธิบาย
ร้อยแปดสิบ
ครับ ใช่อยู่ในหมวดสิบไหมครับ
อยู่ในหมวดสิบดิ
ครับ
ร้อยห้าร้อยแปดสิบ
แม้แต่ความปัสสัทธิเนี่ย
โอภาสแสงสว่าง
ครับ
ญาณความรู้ ปิติ ความอิ่มใจปัสสัทธิความสงบจากกิเลส สุขความสบายอธิโมกข์ความน้อมใจเชื่อ ปัคคหะความเพียร
ครับ
อุปทานะความตั้งมั่นอุเบกขาความวางเฉยนิกันติความดิ้นรนปรารถนา
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะจบด้วยความไม่จบเขาจบด้วยความนิกันติ นิกันติคือความ
ติดใจ
ดิ้นรนปรารถนาไม่จบ
ครับ
อ่าไอ้นั่นก็แปลความพอใจกับติดใจ
ติดใจครับ
ความดิ้นรนปรารถนา อ่าอันนี้แปล วงเล็บแปลอันนี้ นะ คือมัน มันวนอ่ะ ถึงเรียกว่าเป็นอุปกิเลส มันไม่จบมันสรุปไม่เป็น มันไม่รู้ โอภาสความสว่าง สว่างเกิน พร่าหมดพร่ากระจายเกินไป ญาณรู้รู้แจ้งแล้วมีกรอบมีกรอบมีขอบมีเขตมีที่จบ ก็จบไม่ลง
ครับ
สรุปญาณไม่ได้ ยิ่งมีปิติและกายโอ้โหอุเพงคาปิติหรือว่าเป็นปิติอะไรที่มัน
โหลดโหลด
เออหรือว่าจะ ติดเป็นพรณนาปิติแผ่ซ่านอยู่กับตัวไม่หมดไปจากตัวเลยอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่หมด คือสงบปัสสัทธิก็ยิ่งโง่ยิ่งสงบยิ่ง ไม่มีแล้วก็เลยติดไม่มีเนี่ย อ่าแล้วก็ สุข จม ไม่รู้จักสภาวะของสุข นะ เพราะฉะนั้นก็เลยก็ไปยิ่งอธิโมกข์ก็ยิ่งเชื่อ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 อย่างนี้เป็น ทิศทางที่มันโน้มไปหาความเชื่อแบบแบบผิดนั่น นะ เสร็จแล้วยังมีความเพียรอยู่นะ
ครับ
จิตก็ยิ่งสะสม เป็นอุปทานะ สะสมได้ส่วนที่มันได้ได้ได้มานะเสร็จแล้วพอได้คิดได้มีปฏิภาณก็บอกอุเบกขาอุเบกขาแปลว่าอะไรวางเฉย ที่จริงอุเบกขาคืออะไรคือความบริสุทธิ์สะอาดจากกิเลสก็จบในกรอบของมันแล้ว
ครับ
จบในความวางเฉย แล้วก็มันก็เพี้ยนเพี้ยนกันอยู่อะ ไม่ทุกข์ไม่สุขวางเฉย ไม่ใช่เอาที่เจตสิกเอาที่เจตจิตสะอาดจากกิเลสแล้วก็จบแล้วนี่
ครับ
คุณสะอาดเป็นปริโยธาตาปริโยปริสุทธาปริโยธาตามุตุกรรมยาปภัสราคุณก็เข้าใจสภาวะ องค์ธรรมห้าของอุเบกขานี้ให้ได้สิ
ครับ
ถ้าคุณทำสภาวะเข้าใจสภาวะ โดยเฉพาะองค์ห้าของอุเบกขานี่คุณเข้าใจไม่ได้คุณจบไม่ลงหรอก คุณไม่มีสภาวะคุณไม่รู้เรื่อง นะเพราะคุณก็จะวนไปเป็นนิกันติ
อ่า
ตลอดกาลนาน นี่คือวิปัสสนูปกิเลสสิบ คนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้อาตมาก็เห็นคนนั้นก็เป็นอย่างนั้นบ้างอันนั้นก็มากไปทางนี้อันนั้นก็มากไปทางนี้ เห็นแล้วก็เออ เรา จริงๆแล้วอาตมารู้อยู่ว่าตัวเองนี่เกิดมาปางนี้เป็นปาง น่าเกลียดเป็นปางน่าชังเป็นอภัพพบุคคล นะเป็นคนที่เกิดมาอาภัพ ไม่มีอะไรที่จะเป็นเครื่อง น่าดู มันดูเหมือนมันน่าไม่ดูไม่ใช่ไม่น่าไม่ดูไม่ไม่น่าดู
แม้แต่ปีเกิด แม้แต่ปีเกิดของพ่อท่าน
อ่ามันได้แต่ไปพูดแต่เรื่องที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
ตำหนิแต่ความไม่ถูกต้อง ไม่ชมสิ่งที่ถูกต้อง ก็จะไปชมได้ไงชมผู้ที่ถูกต้องก็ดันมาชมพวกเอง พวกชมตัวเองชมพวกเองเพราะมันถูกต้องอยู่ที่พวกเราไอ้อยู่ที่เขามันไม่มีสิ่งที่จะต้องชม ชมไม่ได้อะ มันก็เลยยิ่งไป เอาแต่ติ ก็ต้องตินะให้พวกนี้เข้าใจแล้ว ตื่นขึ้นมาเป็นถูก ไอ้คนถูกแล้วจะไปชมมันทำไมไม่ต้องไปชมมันหรอก มันถูกมันดีมันไอ้นั่นแล้วชมมันก็ดีไปสิ
ครับ
ช่วยกัน ช่วยคนที่ไม่ดีคนที่ไม่รู้ให้รู้มันก็ได้แค่นั้น
ครับ